การันสบายดีพี่นอ้อ,นองเมสุขุโกโนพบกลุ่มเราแล้วทองสามารถแสนแนวเนาะวันนี้บรมามวันก็จะพาทุกคนมาอัปเดตหรือว่ามาเบิง้งวิวยูแคมของหรือว่าใกล้กับสวนเจ้าอรวงเองเนาะก,กันนี้จะเป็นรถของนักท่องเที่ยวหรือว่าเป็นรถที่คนอยู่ใน ตัวเมืองนครหลวงจันทร์เนาะอันนี้ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่เพิ่นเข้ามาชมภาพบรรยากาศอยู่ที่สวนเจ้าอานวงเ้อร์สุวรเดาะกะทิว่ามีหลายคันพอสมควรเนาะช่วงนี้กถืิว่าเป็นช่วงที่ละดูหนาวอยู่ในประเทศลาวเ,าเนาะกถืิว่าในช่วงนี้กถืิว่าเป็นช่วงที่อ่าใกล้เข้าสู่ละดูหนาวกันแล้วแล้วก็เป็นเดือน สิ้นสุดของปีเนาะสองพันเซลซีนั่นเองนะถือว่าเป็นเดือน12กันแล้วเนาะอนสิบสองกันแล้ว,ลวประมาณก็ได้เอาภาพบรรยากาศนี้มาให้ทุกคนได้เบื้องได้เห็นนํากันว่าแคมของนั้นมีการเปลี่ยนแปลงเป็นแนวดเนาะก็ถือว่าอ่านี่กันเลยเนาะก็จะมีโฮงแฮมเนาะที่ อ่าย่่าถึงสูงแบบนี้เนาะก็จะมาเพิ่มเนาะตอนนี้ก็จะเป็นมิติใหม่เนาะอ่านี่ก็สร้างสําเร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะอัมมาลีเนาะอ่าอัมมาลีตอนนี้ก็จะมีอยู่อ่านครหลวงวินเนาะแล้วก็อยู่วังเวียงก็มีเนาะตอนนี้เนาะเอ่อสวนขอบเขตบริเวณนี้ก็จะเป็นบนที่ให้ทุกคนสวนเจ้าอนุวงศ์เนาะที่เพิ่นมาให้อ่านักท่องเที่ยวหรือว่า คนภายในประเทศนอกประเทศยังก็สามารถมาเบิง่งมาชมวิวเนาะน้ำแของกันระดับน้ำแของกันลดลงเนาะอ่าส่วงนี้ก็ถือว่าอ่าบ่มีฟอกบ่มีฝนอย่างแล้วเนาะส่วนอ่าส่วงฤดูฝนนั้นก็ถือว่าหนักพอสมควรเนะเาะเพราะว่าจะเป็นน้ำท่วมอย่างหลายๆบ่หลายที่เนาะหลักๆก็จะเป็นหลวงนคำท้าตแต่เดี๋ยวนี้นั่นถือว่าลดลงแล้วเนาะอ่านี่ลดลงหลายแล้วก็มีทุ่งหญ้าเนาะอ่าที่ ยางผ่านไปแล้วก็สามารถเข้าไปเบิ่งวบิวอยู่ทางใกล้ๆกับฟังไทยได้นะทุกคนเนาะนี่เดี๋ยวโมมาจะพาทุกคนไปเบิ่งวิวอยู่ทางพุนะ่นเนาะแต่มันจะไกลจากพวันนี้เติบเนาะทุกคนเนาะปกติคิดว่าจะเป็นบอนไกลๆนี่เนาะแต่โมเมเนาะมันขึ้นไปทางปากวาซากพุนะ่นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นรถเมล์ของนักท่องเที่ยวนาะหลายหลายคันพอสมควรเนานะจากที่เห่าเบิ่งตัวจริงเนาะนี่ ก็จะเป็นรถเมล์นักท่องเที่ยวเนาะก็ะถือว่ามาเป็นคันเป็นคันกันเลยเนาะช่วงยามแรงๆแ,แบบนี้ก็จะมาอยู่แถวนี้เนาะจะเป็นจุดแลนด์มาร์กที่บอนพักเซาเนาะ,ะของนักท่องเที่ยวในยามค่ำคืนเนาะก็อ,ะะอยู่ตอนนี้ก็ถือว่าหลายหลายรีเลยแหละก็ะถือว่าเป็นสถานที่ในนครหลวงจังนทร์ก็ถือว่าแคมป์ของนี่แหละเนาะ,ะ <S <S ที่เป็นบอนที่ใกล้กับบอนพักเซาหรือว่า เกี่ยวกับการมาเบิ้งบ่วงเบิ้งวิวเราเบิ้ง,งตะเวนตุกเนาะฝรั่งกะมักเบิ้องอ่าภาพตะเวนตุกหลายเลยอ่าอากยังมีคนมาออกมาออกกำลังกายเนะาะบ่ราะมาจะเลาะไปด้านเทิงเนาะหลัก็จะไปเส้นทางตัวเทิงเพื่อจะไปเบิ้งวิวจุดเช็คอินไม่เนาะ,ะจุดเช็คอินไม่อยู่ในนครหลวงเมืองจันทร์เฮาก,กะอ่าแต่ถือว่า มาแบบใหม่ๆเนาะเพิ่กอนเฮ็ดทางแมันกับปัญญาให้หลายๆคนเนาะได้ไปถ่ายรูปถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอเนาะคลิปลงทิกตอกทิกตอกในอย่างกางามเนาะไกลกับฟังไทยกันเลยนะทุกคนเนาะบอนนี้กันเลยเนาะก็จะเป็นแปดเนาะแม่ของไอ้แคบบอกฮประมาณนี้นะทุกคนเนาะผมอาจจะอ่านภาษาอังกฤษบุสุได้บันไดเนาะอันนี้ก็จะเป็นนักโคนเนาะหรือว่านักท่องเที่ยวเนาะเพื่อนก็ได้มาแล้วก็มาได ย่างไปสูดพุ่นก็จะเป็นหาดทรายเนาะแล้วก็เป็นบอนชมวิวตะเวนตุกอย่างต่างๆเนาะส่วนนี้ก็จะว่าตะเวนตุกเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนเนาะหรือว่ามันจะออกแสงไดงน้อยนึงเนาะอ่าแล้วก็เพื่อนก็ไตนี้ส่วนเพื่อนปิดไฟตัวนี้ก็จะเป็นตอนเจ็ดโมงนะทุกคนเนาะเจ็ดโมงก็ถือว่ากับสิบเก้าโมงศูนย์เพื่อนจะให้ให้การปิดไฟเนาะแล้วก็คนก็ต้องกลับมาถึงพี่ให้เม็ดเนาะ วันนี้ก็จะเป็นบอลคนติดป้ายว่าห้ามทีมขีเนเงื้อเนาะ,ะเพราะว่าบาอยอยากให้ทีมขีเนเงื้อสะสายเนาะ,ะจะเป็นการอนามัยที่ยุ่งยากเนาะเพราะว่าไปแล้วก็ต้องทับทิ่สอบตัวเองเนาะ,ะห้ามทีมขีเนเงื้อสะสายเนาะนี่ก็จะเป็นบอลที่เพิ่นแจ้งว่าปิดไฟนั้นจะเป็น19บเกโมงนย์ศูนย์นั่นเองนะ,ะ,ะก็ถือว่า จากน้อยนี้เพิ่นก็นได้ปิดไฟแล้วเนาะต่อตส่วนสิบเก้าโมงนั่นเองนะอันนี้ก็ยยางมาในระดับหนึ่งเนาะแต่กับเบิ้งทางพูนเนาะก็คือว่าบางคนก็นไปยังไปยเยอะเนาะแต่บางคนก็ยยางกลับนั่นเองนะคือว่าขีุ่ลก็หลายเนาะ,ะต้องมาก็ต้องแนะนำให้ใส่แมสหรือว่าอ,อัดปากอัดดังมาพร้อมเนาะจิงสีสียงาสุกภาพ ซึ่งจะบวให้เจ็บวให้ป่วย,ยเนาะ,ะมาท่องเที่ยวก็อยากให้ได้วิวไ,ได้ภาพอย่างงามๆเนาะแล้วก็รักษาสุขภาพน,น่เนาะนี่ส่วนลงมาด้านลุ่มนี้ด้านเถิงพุนกกดก็จะมีห้านอาหารเนเดี๋ยวว่ามาจะพาทุกคนไปเลาะบึงเนาะแต่บึงวิวตอนนี้ก็นอนทุกคนเนาะนี จะเป็นบอลที่ขึ้นแล้วก็เป็นจุดเช็คอินไหมเนาะที่หล,ลายๆคือูเบาๆส,สาวๆนั้นเพิ่นก็นได้มาเลาะเบิงนั่นเองนะส่วนวันนี้ผมก็ได้เอาโอกาสนี้ได้มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นน้ำกันเนาะ,อ,ะอันนี้ก็จะประมาณนี้นั่นเองนะนี่ก็จะขึ้นไปด้านเทิงพุ้นก็นจะมีห้านอาหารเนาะที่ให้ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อหรือว่า ได้กิ่นนั่นเองส่วนภาคตาเวันกาลังมาฮอดจุดนี้เนาะมาฮอดจุดนี้ก็ถือว่าคนก็หลายเนาะแล้วก็มาเบิ้งน้ําแบบนี้นะทุกคนเนาะอยู่ในแคมป์ของนั้นเนี่ยกะหาใจแล้วก็ลายๆคนก็แน่น,นอนแหละเนาะมาทายหูมา,ท,มาท่องเที่ยวเนาะ,ะท่องเที่ยวนั่นเองนี่อันนี้ก็ตเวินตกดินเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่มันก็นจะทายเป็นวิวนี้นั่นเอง ตอนประมาณนั้นกลับแล้วเนาะอ่ากับแล้วก็ถือว่าขึ้นมาอยู่ทางด้านเถิงพี่เนาะอ่ะาทางนี้นเถิงพี่ก็ถือว่าไปฮอดได้น้อยนึงเนาะฮอดได้น้อยนึงแล้วก็กลับเนาะบวดได้ไปอยู่ดนเนาะเพราะว่ามาค่ำเนาะอ่าแนะนำก็จะมองมาประมาณสี่โมงเนาะสี่โมงครึ่งประมาณนี้ให้มันย่างมาฮอดจุดน,นี้แหละพอดีย่างไปไนะทุกคนเนาะว่าแต่วนตะเวนกำลับบงสิตกเนาะจะได้เวลูเง็บงามแห้งเนาะแต่ช่วงนี้ห้ามมาตอนหกโมงเจ็ดโมงแลทุกคนเนาะ หกโมงเจ็ดโมงกันถือว่ายามนี้นี่ตะเวินทุกไวไหรือเนาะมืดไวนั่นเองนะถือว่าช่วงที่ยามหนาวนี้ก็ถือว่ามืดไวไหรือเนาะเอ่ามืดไวไหรือส่วนด้านเทิงนี้ก็จะมีแบบบอนนั่งนั่งดื่มเนาะอ่ะนั่งดื่มหรือว่ากินอาหารก็อยู่ทางข้างนี้ก็ถือว่าหลายบูธพอสมควรเนาะไม่ว่าจะเป็นจุดเป็นจุดนั่นเองนะอ่านี่ก็จะประมาณนี้ส่วนด้านลุ่มก็ะจะมี แบบเหือเนาะที่เปินเหตดหาอาหารแบบสไตล์แบบเหงาเหงามาจอดท่านเลยนะอ่ากางงามอีหลีงามอีหลีเนาะถ้าบรรยากาศแบบนี้ก็จะอ่านี่เอาคนข้านใดก็สามารถเข้ามาเบิงมาชมได้เนาะอ่านี้ประมณกับ่ได้มีหลายเรามีเ่ี่ยวพาท่านชมมาหละอเบิงเนาะอ่านี่ทบรรยากาศอันนี้เนาะถ้าพวกเรมีครูมีแฟนก็สามารถพามานั่นเองนะอ่านี่ตอนนี้ก็จะเป็น ตอนกลับเนาะนกลับบอมากับกลับมาอยู่จุดนี้เนาะจุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ถือว่าวงเวียนเนาะวงเวียนที่จะเข้ามาที่ส่วนเจ้าอนุวงศ์เนาะแล้วก็มีรถเอียงร้ายเนาะรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวเนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักท่องเที่ยวที่ขี่รถบัสอย่างเนาะรถเมาครับซุ่งนักท่องเที่ยวมาลิ้นมาเที่ยวอยู่ในประเทศลาวหรือว่านครหลวงอันทร์นั่นเองนะกลายอสมควรเนาะ นี่กันเลยเนาะส่วนถ้าผู้ใดอยากซื้อของตอกของต้อนนี่อย่างเนาะทำคนต่างของต่างแข่งก็สามารถเข้ามาเลาะซื้ออยู่แขมของให้นี้ได้เนาะราคากับไม่ได้แพงมีตัวทึกตัวแพงไปตามปกติเนาะราคาของสินค้านั่นเองนะส่วนเงินบอเงินเฟ้ออย่างกัอยู่ในระดับที่กัสีบูเฟอร์ลายเนาะกัลดลงแล้วเนาะจะเข้ากับที่ว่ามันกัลดลงกั มาณเป็ดสิเนต์เนาะอ่าสิของเงินอยู่ในประเทศลาวเนาะหรือว่ามีธนาคารคามาละกันคือว่าอะไรเนาะอ่ามันกะอ่าเริ่มแข่งค่าแต่สินค้านั้นยังบุทันลงแช่ไหเนาะทุกคนเนาะแกยังเป็นราคาที่ปกติยังบูถือว่าลงแต่เลทเงินนี้อย่างนั้นกันถือว่าเหมือนต่างประเทศเนาะอ่าก็ถือว่าลงแล้วนั่นเนองนะส่วนคลิปนี้ประมาณเ,ก,เาก,กือ,อบจะเวลาทุกคนีก่อนฝากทุกกคนดไลค์กดแชร์กดซับสไคร้ให้ประมาณเด้อขอขอบใจบ๊ายบาย